สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ ถ้าผมจะขอให้คุณประเมินทักษะการฟังของตัวเอง จากคะแนนเต็ม 10 คุณจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับ ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่น่าจะให้คะแนนตัวเองอยู่ที่ 7 8 หรือแม้แต่ 9 เราทุกคนต่างเชื่อว่าตัวเองเป็นผู้ฟังที่ดี นี่คือหนึ่งในคำโกหกที่เราบอกกับตัวเองบ่อยที่สุด ลองนึกถึงบทสนทนาครั้งล่าสุดของคุณดูสิครับ ในขณะที่เพื่อนของคุณกำลังเล่าปัญหาของเขา สมองของคุณกำลังทำอะไรอยู่ มันกำลังตั้งใจฟังทุกคำพูดของเขาจริง ๆ หรือว่ามันกำลังรอจังหวะที่จะพูดแทรก มันกำลังคิดถึงคำแนะนำที่ดีที่สุดที่จะมอบให้ มันกำลังนึกถึงเรื่องราวของตัวเองที่คล้ายๆกัน หรือมันกำลังวางแผนว่าเย็นนี้จะกินอะไรดี ความจริงที่น่าอึดอัดใจก็คือ เราส่วนใหญ่ไม่ได้ฟัง เราแค่รอที่จะพูด เรามองว่าการฟังคือกิจกรรมที่อดทนรอให้อีกฝ่ายพูดจบ เป็นช่วงเวลาที่น่าเบื่อที่คั่นระหว่างตาของเราที่จะได้พูดบ้าง แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่า การฟังที่แท้จริง ไม่ใช่กิจกรรมที่เฉื่อยชา แต่เป็นการกระทำที่ทรงพลัง และต้องใช้สมาธิสูงสุด ถ้าผมจะบอกว่าศิลปะการฟังคือทักษะที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณได้ ตั้งแต่ความสัมพันธ์กับคนรัก ลูก เพื่อนร่วมงาน ไปจนถึงความสัมพันธ์กับตัวเอง วันนี้เราจะมารื้อสร้างความเข้าใจที่เรามีต่อการฟังกันใหม่ทั้งหมด เราจะไม่ได้มาพูดถึงเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ แต่เราจะมาสำรวจแผนที่การฟัง ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ระดับที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ตามหลักการของศาสตร์การโคชชิ่งและการสื่อสารระดับโลก ระดับที่คน 90%ติดอยู่ ระดับที่จะทำให้คุณกลายเป็นเพื่อนและเพื่อนร่วมงานที่ดีที่สุด และระดับที่จะทำให้คุณสามารถได้ยินในสิ่งที่ไม่ได้ถูกพูดออกมาได้ นี่คือคู่มือที่จะเปลี่ยนคุณจากการเป็นกำแพงที่คอยแต่จะสะท้อนเรื่องของตัวเอง ให้กลายเป็นมหาสมุทรที่ลึกซึ้ง ที่สามารถโอบรับเรื่องราวของผู้อื่นได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นบทต่อไปในชีวิต ในฐานะนักฟังที่มีเสน่ห์และเปี่ยมด้วยปัญญา มาร่วมเดินทางสู่ความเงียบที่ทรงพลังนี้ไปพร้อมกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ระดับพื้นฐาน ซึ่งเป็นค่าเริ่มต้นหรือว่า default mode ของมนุษย์เราเกือบทุกคน และเป็นระดับที่เราใช้เวลาอยู่กับมันมากที่สุด ระดับที่ 1 คือ การฟังจากภายใน หรือฟังเสียงของตัวเอง internal listening มันคืออะไร เมื่อคุณฟังในระดับนี้ สปอตไลท์ของสมาธิทั้งหมดของคุณจะส่องอยู่ที่ตัวคุณเองครับ แม้ว่าภายนอกคุณจะพยักหน้าและมองไปที่คู่สนทนา แต่บทสนทนาที่แท้จริงกำลังเกิดขึ้นภายในหัวของคุณอยู่ เสียงในหัวของคุณกำลังทำงานอย่างหนัก มันกำลังตัดสิน ฉันเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นนะ เตรียมคำตอบ เดี๋ยวเขาพูดจบ ฉันจะพูดเรื่องนี้ต่อ เชื่อมโยงกับตัวเอง โอ้ เรื่องนี้เหมือนกับที่ฉันเคยเจอเลย เดี๋ยวต้องเล่าบ้าง แก้ปัญหา ปัญหาของเขาคือ X เขาควรจะทำ Y Z คำถามหลักที่ขับเคลื่อนการฟังในระดับนี้คือ เรื่องนี้มันมีความหมายต่อฉันอย่างไร What does this mean to me? ทำไมเราถึงติดอยู่ที่ระดับนี้ มันไม่ใช่เพราะเราเป็นคนเห็นแก่ตัวครับ แต่มันคือกลไกการเอาตัวรอดและการประมวลผลข้อมูลตามธรรมชาติของสมอง เราจำเป็นต้องเปรียบเทียบข้อมูลใหม่กับข้อมูลเก่าที่เรามีอยู่เพื่อที่จะทำความเข้าใจโลก แล้วมันไม่ดีอย่างไร การฟังระดับที่หนึ่งนั้นจำเป็นครับ แต่ไม่เพียงพอ ต้นทุนของการใช้ชีวิตอยู่แต่ในระดับการฟังในระดับนี้คือ คุณจะพลาดข้อมูลที่สำคัญ เพราะคุณมัวแต่สนใจเสียงในหัวของตัวเอง จนไม่ได้ยินรายละเอียด ความรู้สึก หรือความหมายที่แท้จริงที่คู่สนทนาพยายามจะสื่อสาร คู่สนทนาจะรู้สึกว่าไม่ได้รับการรับฟัง พวกเขาสามารถสัมผัสได้ว่าคุณไม่ได้อยู่กับเขาจริง ๆ ซึ่งจะทำให้เขาปิดใจและไม่ต้องการที่จะแบ่งปันเรื่องราวที่ลึกซึ้งกับคุณ มันสร้างความเข้าใจผิดและความขัดแย้ง เพราะคุณกำลังตีความทุกอย่างผ่านฟิลเตอร์ของตัวคุณเอง ไม่ใช่การพยายามทำความเข้าใจโลกของเขา วิธีรู้ทันว่าคุณกำลังฟังในระดับที่หนึ่งสังเกตตัวเองครับ ถ้าคุณพบว่าคุณกำลังรอจังหวะที่จะพูดแทรก คุณอยากจะเล่าเรื่องของตัวเองใจจะขาด คุณกำลังตัดสินหรือวางแผนที่จะให้คำแนะนำ นั่นคือสัญญาณที่ว่าคุณกำลังอยู่ในโลกของตัวเอง ไม่ใช่โลกของเขา การตระหนักรู้ว่านี่คือค่าเริ่มต้นของเรา คือก้าวแรกที่สำคัญที่จะทำให้เราสามารถเลือกที่จะเปลี่ยนระดับไปสู่การฟังที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้ครับ ระดับที่ 2 คือก้าวที่จะเปลี่ยนบทสนทนาธรรมดา ให้กลายเป็นการเชื่อมต่อที่แท้จริง นี่คือระดับที่นักสื่อสารที่ยอดเยี่ยมทุกคนเชี่ยวชาญ ระดับที่ 2 คือ การฟังอย่างจดจ่อ หรือการฟังเสียงของคู่สนทนาหรือว่า focus listening มันคืออะไร มันคือการตัดสินใจอย่างมีสติ ที่จะย้ายสปอตไลท์ทั้งหมด จากตัวคุณเองไปส่องที่คู่สนทนาของคุณแต่เพียงผู้เดียว เสียงในหัวของคุณจะเงียบลง และเป้าหมายเดียวของคุณในตอนนี้คือ การพยายามทำความเข้าใจ โลกของคนคนนี้ให้ได้ลึกซึ้งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คุณจะไม่ได้แค่ได้ยินคำพูดของเขานะครับ แต่คุณจะเริ่มฟังเพื่อค้นหา ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดนั้นคืออะไร คำไหนที่เขาพูดซ้ำๆ เพราะมันน่าจะมีความสำคัญ คุณค่าอะไรที่กำลังพูดถึง ความต้องการที่แท้จริงของเขาคืออะไร เวิร์กช็อปการฝึกฝนการฟังระดับที่ 2 นี่คือทักษะที่ต้องอาศัยการฝึกฝนเหมือนกับการเข้ายิมครับ 1. สร้างเจตนาที่ชัดเจนหรือว่า set the intention ก่อนจะเริ่มบทสนทนาที่สำคัญ ให้คุณตั้งใจกับตัวเองในใจว่าใน 10 นาทีนี้ ฉันจะเป็นนักสำรวจ เป้าหมายของฉันคือการเข้าใจไม่ใช่การพูด 2. กำจัดสิ่งรบกวน eliminate distraction ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดคือสมาร์ทโฟนครับ ให้คุณคว่ำหน้าจอมันลง หรือเก็บมันไปเลย การกระทำเล็กน้อยนี้คือสัญญาณที่ทรงพลังที่สุด ที่บอกกับอีกฝ่ายว่า คุณสำคัญกว่าโลกทั้งใบในตอนนี้ 3. ใช้เครื่องมือของนักฟังที่ดี The Listener's Toolkit คำถามปลายเปิดที่แสดงความอยากรู้อยากเห็น แล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อครับ ตอนนั้นคุณรู้สึกอย่างไร อะไรคือส่วนที่ยากที่สุดสำหรับคุณ การสะท้อนความรู้สึก emotional labeling ฟังแล้วเหมือนคุณจะรู้สึกผิดหวังมากเลยนะครับ ดูเหมือนว่าคุณจะตื่นเต้นกับโอกาสนี้มาก ๆ การถอดความเพื่อตรวจสอบความเข้าใจ paraphrasing ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด สิ่งที่คุณกำลังจะบอกก็คือ พลังของความเงียบ the power of silence นี่คือเทคนิคขั้นสูง หลังจากที่คู่สนทนาพูดจบ อย่าเพิ่งรีบพูดแทรกนะครับ ให้คุณหยุดเงียบ สบตา และพยักหน้าช้าๆ เป็นเวลา 3-5 วินาที ความเงียบที่สบายๆนี้ คือการเปิดพื้นที่ และมักจะเชิญชวนให้อีกฝ่ายพูดในสิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมออกมา สิ่งที่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะพูดในตอนแรก ผลลัพธ์ของการฟังระดับที่ 2สำหรับคู่สนทนา เขาจะรู้สึกดีอย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขารู้สึกเป็นที่ยอมรับ มีคุณค่าและปลอดภัย ความไว้วางใจจะถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็ว และเขาจะอยากที่จะพูดคุยกับคุณอีกสำหรับตัวคุณ คุณจะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนและลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณจะเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า ความกังวลที่แท้จริงของลูกน้อง หรือความเจ็บปวดที่แท้จริงของคนรัก ซึ่งจะทำให้คุณสามารถตอบสนองได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพที่สุด การฟังในระดับที่ 2 คือการมอบของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด นั่นคือการใส่ใจของคุณ
และแล้วก็มาถึงระดับสูงสุดของการฟัง ระดับที่นักโค้ชนักบำบัด และผู้นำที่ยิ่งใหญ่ทุกคนต่างฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ ระดับที่ 3 คือ การฟังแบบองค์รวม หรือการฟังเสียงของบรรยากาศ global listening มันคืออะไร ถ้าการฟังระดับที่ 2 คือการโฟกัสสปอตไลท์ไปที่คู่สนทนา การฟังระดับที่ 3 ก็คือ การหรี่สปอตไลท์ลง แล้วเปลี่ยนไปใช้ไฟส่องสว่างรอบทิศทาง คุณไม่แค่ฟังคู่สนทนา แต่คุณกำลังรับรู้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้น คุณกำลังฟังด้วยทุกประสาทสัมผัสของคุณ คุณกำลังฟังภาษากายของเขา เขากำลังนั่งตัวตรงหรือห่อไหล่ เขากำลังสบตาคุณหรือมองไปที่อื่น มือของเขากำลังทำอะไร คุณกำลังฟังน้ำเสียงของเขา น้ำเสียงของเขาสั่นเครือหรือไม่ เขาพูดเร็วหรือช้ากว่าปกติ คุณกำลังฟังพลังงานในห้อง บรรยากาศมันตึงเครียด ผ่อนคลาย หรือเร่งรีบ และที่สำคัญที่สุด คุณกำลังฟังในสิ่งที่ไม่ได้ถูกพูดออกมา What's not being said คุณกำลังฟังความรู้สึกของตัวคุณเอง สัญชาตญาณของคุณกำลังบอกอะไร คุณรู้สึกถึงความไม่ลงรอยกันระหว่างคำพูดกับความรู้สึกของเขาหรือไม่ คำถามหลักที่ขับเคลื่อนการฟังในระดับนี้ก็คือ เกิดอะไรขึ้นจริง ๆ ในที่แห่งนี้ What's really going on here? เวิร์กช็อปการฝึกฝนการฟังระดับที่ 3 นี่คือการฝึกฝนที่ละเอียดอ่อน และต้องอาศัยการลดการทำงานของสมองส่วนคิดวิเคราะห์ และเพิ่มการทำงานของสมองส่วนสัญชาตญาณ 1. ขยายโฟกัสของคุณ Soften your gaze แทนที่จะจ้องไปที่ดวงตาของอีกฝ่ายอย่างเขม็ง ให้คุณลองผ่อนคลายสายตา แล้วรับรู้ถึงภาพรวมทั้งหมด ทั้งใบหน้า ร่างกาย และสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเขา 2. ฟังด้วยร่างกายของคุณ Listen with your body ให้คุณลองสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายของตัวเองสิ ในขณะที่กำลังฟัง เมื่อเขาพูดถึงเรื่องนี้ทำไมฉันถึงรู้สึกเกร็งในท้องนะ ทำไมฉันถึงรู้สึกเศร้าขึ้นมา ทั้งๆที่เขาเล่าเรื่องตลกอะร่างกายของคุณสามารถรับสัญญาณทางอารมณ์ที่ละเอียดอ่อน ที่สมองส่วนเหตุผลอาจจะมองข้ามไป นี่คือข้อมูลจากสัญชาตญาณ 3. สังเกตความไม่สอดคล้อง Notice the incongruence คำพูด ผมโอเคครับ ภาษากาย กอดอกแน่น ไม่สบตา ขากรรไกรเกร็ง การฟังระดับที่ 3 จะทำให้คุณได้ยินความขัดแย้งนี้ และอาจจะทำให้คุณถามคำถามที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณบอกว่าคุณโอเค แต่ผมรู้สึกได้ถึงความกังวลบางอย่างในน้ำเสียงของคุณ มีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้ไหมครับ ผลลัพธ์ของการฟังระดับที่ 3 การฟังในระดับนี้จะทำให้คุณสามารถเข้าใจได้ถึงแก่นของปัญหา หรือความต้องการที่ซ่อนอยู่ที่แม้แต่ตัวผู้พูดเองก็อาจจะไม่รู้ตัว มันคือทักษะของผู้นำที่สามารถอ่านบรรยากาศของทีมได้ มันคือทักษะของเพื่อนที่สามารถรับรู้ได้ว่า ฉันไม่เป็นไรของเพื่อนนั้นคือคำโกหก และมันคือทักษะของคนรักที่สามารถได้ยินความต้องการที่ไม่ถูกเอ่ยออกมา มันคือการเปลี่ยนจากผู้ฟังสู่การเป็นพยานที่รับรู้ประสบการณ์ของอีกฝ่ายอย่างแท้จริง เมื่อเรารู้จักทั้ง 3 ระดับแล้วคำถามคือเราควรจะใช้ระดับไหนตอนไหน นักฟังที่เชี่ยวชาญไม่ใช่คนที่พยายามจะอยู่ในระดับที่ 3 ตลอดเวลา เพราะนั่นจะทำให้คุณเหนื่อยล้าเกินไป แต่คือคนที่สามารถสลับระดับการฟังได้อย่างยืดหยุ่นและเหมาะสมกับสถานการณ์ เมื่อไหร่ที่ควรใช้ระดับที่ 1 ฟังตัวเอง เมื่อต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว คุณต้องฟังเสียงสัญชาตญาณและข้อมูลภายใน เมื่อต้องตั้งขอบเขต คุณต้องฟังความต้องการและขีดจำกัดของตัวเอง เมื่อคุณกำลังเรียนรู้ คุณต้องเชื่อมโยงข้อมูลใหม่กับความรู้เดิม ระดับที่ 1 ไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่มันไม่เพียงพอสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ เมื่อไหร่ที่ควรใช้ระดับที่ 2 ฟังคู่สนทนา นี่คือโหมดหลักสำหรับทุกบทสนทนาที่สำคัญ เมื่อคุณต้องการสร้างความไว้วางใจกับลูกค้า เมื่อคุณต้องการทำความเข้าใจปัญหาของลูกน้อง เมื่อคนรักหรือลูกของคุณกำลังต้องการการรับฟัง การใช้เวลาส่วนใหญ่ในระดับที่ 2 คือการลงทุนที่ดีที่สุดในทุกความสัมพันธ์ของคุณ เมื่อไหร่ที่ควรใช้ระดับที่ 3 ฟังบรรยากาศ ในสถานการณ์ที่มีความสำคัญสูง และมีความซับซ้อนทางอารมณ์ การโคชชิ่งหรือการเป็น mentor การเจรจาต่อรองที่ตึงเครียด การไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง การสัมผัสถึงบรรยากาศที่ผิดปกติในทีมหรือครอบครัว การฟังในระดับนี้เปรียบเสมือนไฟสูงของรถยนต์ ที่คุณเปิดใช้เมื่อต้องการจะมองเห็นภาพที่กว้างและไกลที่สุด ศิลปะที่แท้จริง คือการตระหนักรู้ว่าในขณะนี้คุณกำลังฟังจากระดับไหน และความสามารถในการเลือกที่จะเปลี่ยนระดับไปสู่ระดับที่เป็นประโยชน์ที่สุดต่อบทสนทนานั้นๆ ได้ ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้รื้อสร้างและทำความเข้าใจศิลปะที่เราคิดว่าเรารู้ดีที่สุด แต่กลับเป็นสิ่งที่เราทำได้น้อยที่สุด นั่นคือศิลปะแห่งการฟัง เราได้เดินทางผ่าน 3 ระดับของการรับรู้ มันโลกของฉันในระดับที่ 1 สู่โลกของเธอในระดับที่ 2 และสู่โลกของเราและทุกสิ่งรอบตัวในระดับที่ 3 สิ่งที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ ในโลกที่ทุกคนต่างตะโกน เพื่อที่จะให้ตัวเองเป็นที่ได้ยิน การที่เราจะเลือกที่จะเงียบ และตั้งใจฟังใครสักคนอย่างลึกซึ้ง ได้กลายเป็นหนึ่งในการกระทำที่ปฏิวัติ และเปี่ยมด้วยความรักที่สุด ให้คุณลองนึกภาพว่าการสนทนาคือการเล่นดนตรีร่วมกัน การฟังระดับที่ 1 คือการที่คุณมัวแต่ซ้อมท่อนโซโล่ของตัวเองในหัว โดยไม่สนใจว่าเพื่อนร่วมวงกำลังเล่นอะไรอยู่ การฟังระดับที่ 2 คือการที่คุณหยุดคิดถึงตัวเอง แล้วตั้งใจฟังจังหวะและเมโลดี้ของคู่ของคุณ เพื่อที่คุณจะได้เล่นประสานกับเขาได้อย่างกลมกลืน และการฟังระดับที่ 3 คือการที่คุณไม่เพียงแต่ฟังคู่ของคุณ แต่คุณยังรู้สึกถึงจังหวะหัวใจของผู้ฟังทั้งหมดในห้อง และบรรยากาศของค่ำคืนนั้นด้วย เพื่อที่จะได้ร่วมกันสร้างสรรค์บทเพลงที่สมบูรณ์แบบที่สุด บทต่อไปของชีวิตคุณที่เต็มไปด้วยความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ไม่ได้เริ่มต้นจากการที่คุณพูดได้เก่งขึ้น แต่เริ่มต้นจากการที่คุณฟังได้ดีขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just หวังว่าแผนที่นี้จะเป็นประโยชน์ให้คุณได้เริ่มต้นการเดินทางสู่การเป็นนักฟังที่ยอดเยี่ยม เราอยากเห็นการเริ่มต้นของคุณ คอมเมนต์บอกเราได้ไหมครับว่า ในการสนทนาครั้งต่อไป คุณจะลองฝึกที่จะเปลี่ยนจากการฟังระดับที่ 1 ไปสู่ระดับที่ 2 ด้วยเทคนิคอะไรเป็นเทคนิคแรก สำหรับวันนี้ขอให้ความเงียบของคุณนำมาซึ่งความเข้าใจที่ก้องกังวาน สวัสดีครับ